ที่ผมโพสต์ไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวขออ่านให้พี่น้องฟังหน่อยเพราะหลายคนก็ไม่ได้อ่านแล้วครับพี่น้องทั่วประเทศไทยหลายล้านที่ได้รับฟังผมถ่ายทอดอยู่เมื่อคืนผมพูดไปว่า ตู่ตายแน่ รอแค่เผา แต่พวกเราปากพล่อยสอยไปทั่วมั่วเป้าหมาย ผีตายโหงคืนชีพ มันจึงบีบคอเรา คงได้เผาพร้อมกันงานนี้ นี่แหละครับอ่านี่ข้อความหนึ่งอีกข้อความหนึ่ง บอกว่าตั้งธงไปที่ประยุทธ์ให้สุดฤทธิ์ ปิดทางแพ้ ตั้งธงผิดมีสิทธิ์เป็นศพ หรือจบที่เรือนจำชี้นำด้วยความห่วงใยไทยไม่ฆ่าไทย พูดไปแค่นี้แหละครับ ไอ้พวกเลือดร้อนทั้งหลายก็เข้ามาด่ามาว่ามาติมาเตียน ผมไม่ว่าแล้วครับอนุจอมพลสงสัยแพ้แล้วโอ้ยแต่งชุดนักรบทำไมไม่สู้ใจเสาะ แล้วแต่ท่านจะวิพากษ์วิจารณ์ผมยินดีน้อมรับฟังด้วยความสงบยิ่ง นะครับ อย่างเรียนให้ทราบแล้วครับว่าบัวมีสี่เหล่าปัญญาของคนเรามันไม่เท่ากัน ทุกคนมีเป้าหมายทุกคนมีสิทธิ์คิด นะครับเพราะฉะนั้นผมเคารพความคิดของท่านแต่บางสิ่งบางอย่างผมไม่สามารถที่จะทำตามความคิดของท่านได้ เพราะผมก็มีความคิดผมมีธงของผมว่าจะเดินไปอย่างไรให้มันพาพี่น้องสุดยอดปลอดภัย และเป้าหมายคือชัยชนะไม่ใช่ชัยชนะที่ชุ่มด้วยโชคเลือดชัยชนะที่ได้มาด้วยซากศพ นะครับ พี่น้องต้องเข้าใจตรงกันด้วยนะครับแม้จะผมแต่งชุดนักรบแต่ผมก็ไม่โหดเหี้ยมเห็นพี่น้องประชาชนถูกทำร้ายฆ่าตายเป็นกอง นะครับพี่น้องไทยเราคุยกันได้ ไม่จำเป็นต้องมีการฆ่ากัน นะครับ กราบเรียนกันอย่างนี้ เรื่องก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นต้องซัดไปที่พลเอกประยุทธ์ก่อนนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าพลเอกประยุทธ์นี่ หวงอำนาจหวงเก้าอี้เพียงคนเดียว เพื่อจะรักษาฐานอำนาจ ประกาศพรกฉุกเฉินร้ายแรงต้องระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายจังหวัด ทหารหลายจังหวัดหลายกรมกองมาที่กรุงเทพมหานคร หมดเบี้ยเลี้ยงหมดค่าน้ำมันหมดค่าอะไรต่างๆมากมายก่ายกองนั่นคือภาษีพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นพลเอกประยุทธ์ได้ยินไหม เพียงแต่ต้องการรักษาอำนาจ อ้างว่ารักชาติ แต่ความพินาศมันเกิดขึ้นกับประชาชน น่าจะเอาเงินเหล่านั้นมาดูแลพี่น้องประชาชนคนทุกข์คนยากคนเฒ่าคนแก่แต่ที่ไหนได้เอาไปใช้เพื่อรักษาฐานอำนาจตัวเองอยากเป็นนายกต่อไป ใช้ไม่ได้นะครับท่าน กลัวประชาชนยิ่งกว่าอะไรซะอีก นะครับ นี่แหละครับ พี่น้องประชาชนต้องจำเป็นบทเรียน ว่าการเลือกผู้แทนผิดมันจะคิดเป็นตัวตายพาเราชิบหายด้วยพาเราอดอยากยากแค้นด้วย นี่แหละครับโทษของการซื้อเสียง โทษของการที่พี่น้องประชาชนไปรับเงินมันมาแล้วก็กาให้มัน แทนที่ว่ารับเงินมากูไม่กาให้มึงมันเป็นไรไปล่ะ รับเงินโจรไปเลือกคนดีแต่นี่เขาให้เงินมาก็รับ แล้วก็ไปเลือกเขาอีก เขาก็มาเหยียบย่ำเราแหละครับพี่น้องเพราะฉะนั้นจง เป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับครั้งนี้พี่น้องการเลือกตั้งครั้งต่อไป เราช่วยกำจัดนักการเมืองชั่วไอ้ขั้วที่ชั่วร้ายทั้งหลาย นะครับไม่ต้องไป ว่าโอ้ยไม่ได้เขาให้เงินมาแล้วถ้าไม่เลือกเนี่ยเดี๋ยวจะบาป มันไม่ได้ถ้าพี่น้องเลือกเท่าไรนั่นแหละบาป ฟ้าดินจะสาปท่านสาปแช่งท่านเพราะท่านได้ขายชาติขายสิทธิ์ขายความเป็นมนุษย์ สูงสุดของเราคือความเป็นมนุษย์คือคุณธรรมในดวงใจถ้าขายสิ่งเหล่านี้ไปแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับพี่น้องมันก็เหลือแค่ซากศพเดินได้แค่นั้นเอง นะครับวันนี้โมโหไปบ้างก็จำไงได้แหละครับต้องพูดกันหนักๆกันแล้วครับบางทีนี่เห็นไหมหลวงพ่อคูณใครไปเยี่ยมแก้วไม้เคาะหัว เคาะหัวให้ความชั่วให้มันฉลาดขึ้น นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหมดเวลาแล้ว อย่างที่ผมเคยพูดนั่นแหละครับว่า หมดกี่แสนล้าน เขาก็จะสู้ นะครับครั้งนี้นี่เพราะเขามีทั้งอาวุธยุทธภัณฑ์มีกำลังพลมีงบประมาณมากมายก่ายกองมีความชอบทางกฎหมายหลายอย่าง เราไปเปิดช่องให้เขาเอง แรกๆมาก็ไล่ประยุทธ์พออยู่ๆก็ผุดในสิ่งที่พี่น้องประชาชนรับไม่ได้ มันตั้งธงให้ตรงๆหน่อยสิ เอาประยุทธ์ออกไปก่อนอย่างอื่นค่อยว่า สมมติว่าเราเรามีรถยนต์เนี่ยครับสมมติรถยนต์เราเสียนี่ เราอย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ยต้องยกเครื่อง มันต้องดูสิว่าไอ้รถยนต์คันนี้ไฟช็อตหรือเปล่าน้ำมันไม่เดินหรือเปล่าหัวเทียนมันบอดหรือเปล่าไม่ใช่ตีความว่าต้องยกเครื่องต้องผ่าเครื่อง เพราะฉะนั้นไล่ไปทีละอย่างไล่ไปทีละอย่างประยุทธ์ออกไปก่อน เรื่องละเอียดอ่อนตั้งไว้ ผมไม่ใช่กลัวแต่ไม่อยากเห็นพี่น้องมันกลายเป็นศพนับกันไม่ถ้วน มันก็แค่นั้นแหละครับ ต้องเข้าใจว่าหมาบ้าเนี่ยครับมันกัดไม่เลือกนะครับ แต่นี่มันยิ่งร้ายกว่าหมาบ้าเพื่อรักษาฐานอำนาจ เพราะอำนาจมันมาซึ่งผลประโยชน์ ถ้ารัฐบาลชุดนี้สูญเสียอำนาจหมายความว่าผลประโยชน์สูญหายหมด และมันจะได้รับโทษทางกฎหมายที่ทำผิดกฎหมายไว้อย่างมากมายก่ายกอง นี่แหละครับที่เขาจำเป็นจะต้องปกป้องอำนาจ เรามาดีอยู่แล้วแต่ไม่ทราบว่าทำไมต้องเสียศูนย์เอาประยุทธ์ออกไปก่อนเรื่องละเอียดอ่อนค่อยว่ากัน นะครับ พี่น้องของผมเมื่อวานนี่หลายจังหวัดที่ไปร่วมชุมนุมกับเสื้อเหลือง แต่เอาจังหวัดที่สำคัญคือสุราษฎร์ธานี พรรคพวกผมตั้งนั้นไปใส่เสื้อเหลืองเราบอกขอโทษจอมพลด้วยนะ เออที่เรามาใส่เสื้อเหลืองนี่เพราะทำไงได้ล่ะ เออพวกของจอมพลไปจับจ้วงเบื้องสูง ไม่ใช่ไล่ประยุทธ์แค่แอบแฝง พุ่งเป้าไปอย่างอื่นด้วยนี่พรรคพวกผมเล่าให้ฟังผมจำเป็นจะต้องมาเล่าถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ นะครับ รู้สึกว่ามีคนของเทพเทือกอยู่ด้วยเมื่อวานเห็นนะนายอุทัย เป็นนายกสภารามนะเห็นเดินอยู่ด้วยรู้สึกว่า นั่นคือถิ่นเทพเทือก ก็บอกแล้วไง ว่าเขาต้องป้องกันกันสุดฤทธิ์สุดเดชปลุกคนทั้งประเทศให้มาหนุนช่วยว่าควายนักศึกษาประชาชนนี่มันดูท่าทางมันจะล้มเจ้า เขาก็รู้ดีว่าเราไม่ได้ล้มเจ้าเราก็รู้ดีว่าเราไม่ได้ล้มเจ้าแต่เขาพยายามยัดข้อหาหาช่องว่างหาช่องโหว่ ว่าจะทำยังไงเล่นงานพวกเราไว้ได้เอาให้มันอยู่หมัด มันก็จัดมาถึงเรื่องนี้แหละครับ นี่เตือนกันด้วยความหวังดีเพราะฉะนั้น น้องๆนักศึกษาประชาชน ผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังนี่แหละ ต้องพยายามดึงรั้งน้องๆนิสิตนักศึกษากลับมาสู่ทางเดิมไม่ได้ นะครับ เรื่องเบื้องสูงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อย่าว่าแต่เรื่องเบื้องสูงเลยพ่อแม่ของเราเนี่ยครับชั่วช้าอย่างไร พ่อแม่ของท่านนะครับเขาก็ยังบอกว่าพ่อแม่ก็คือเป็นพ่อแม่ที่เราต้องต้องเคารพเชิดชูบูชาคือเทวดาพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ของเราจะชั่วอย่างไรเราก็ต้องเคารพรักนี่เปรียบเทียบครอบครัว แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ยืนหยัดมาอย่างรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น นะครับที่ได้ปลูกฝังวัฒนธรรมกันมาเนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนะผมกล้าพูดถึงส่วนใหญ่ ยังมีความเคารพนับถือเชิดชูบูชา แล้วอยู่ๆ พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปลบหลู่ได้อย่างไรล่ะครับเขาเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเนี่ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ขนาดว่าไม่รู้ตัวตนอยู่ที่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ห้วยคลองหนองบึงต่างๆเรายังไหว้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มันทิ่มแทงหัวใจพี่น้องประชาชน ผมไม่ได้มากล่าวหาฝ่ายเราแต่หลายสิ่งหลายอย่างหลายคำพูดที่ออกไปเนี่ยมันไม่เหมาะสมมันไม่คู่ควร นะครับ มันสร้างความปั่นป่วนให้เกิดขึ้นในสังคม ก็อยากเรียนให้ทราบและผมเองนะครับขนาดไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อพี่น้องประชาชนเลยไม่เคยรู้จักกันเลยพอใครจะมาขอถ่ายรูปผมเขายกมือไหว้ผมขอโทษนะท่านเจ้าวงขอถ่ายรูปด้วย เอาประธานเจ็ดขอบคุณนะครับท่านจอมพลเห็นไหม เขาให้เกียรติ แต่เราจะไม่ให้เกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์นี่เป็นสิ่งที่มันกระไรอยู่นะครับ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ขอรับไม่ได้ ท่านอย่าได้มอง อย่าได้มองบริบทตอนที่ไปร่วมชุมนุม เรามองเห็นเพื่อนเรารอบๆเนี่ยโอ้ยมาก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 มายก่ายกอง แต่ท่านลืมมองถึงภาพรวมของประเทศ ภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยคนเขาคิดยังไงท่านไม่ได้เข้าใจไม่ได้เข้าถึงแต่ผมนี่แหละเข้ากันอย่างลึกซึ้งเพราะผมอยู่กับประชาชนอยู่กับคนรากหญ้า ดูแผนดูประเทศไทยดิครับเอาง่ายๆดูประเทศไทยเราเห็นกว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหมครับแต่เราพอเราดูในแผนที่โลกเนี่ยประเทศไทยมันนิดเดียว เมื่อไปเทียบกับประเทศอื่น ยามที่เราอยู่ในท่ามกลางการชุมนุมของพวกเราอุดมการณ์เดียวกันโอ้ยมาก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 โอ้ยพลังประชาชนมากมายแก่กองแต่พี่น้องต้องมองภาพรวมของประเทศว่าเขามองอย่างไร เอาละครับด่ามาเลยแต่ผมจำเป็นจะต้องจำแนกแจกแจงไอ้สิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนไม่ควรพูดควรพูดนี่มันต้องระมัดระวังต้องยับยั้ง ไม่ใช่เอากันเมามัน เมื่อวานผมเห็นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชผมไม่โทษเด็กนะครับเด็กก็บริสุทธิ์แต่มีผู้ใหญ่นั่นแหละครับไม่ห้ามปรามใส่องค์ความรู้ใส่องค์ความคิดเข้าไป ให้เด็ก ให้เด็กมาระบายเมื่อวานที่นครศรีธรรมราชบ้านผม นักเรียนผมไม่ว่าแล้วครับเขาไร้เดียงสาออกมาพูด ในท่วงทำนองที่ไม่เหมาะสมอะไรล่ะ เก่งมากขอบใจนะอะไรอะไรนะก็ว่ากันไปพี่น้องรู้ไปดูในโซเชียลเลย มากมายก่ายกองที่ทำมาล้อเลียน นั่นก็เท่ากับสร้างความเจ็บแค้นสร้างความเดือดดาลให้กับพี่น้องประชาชนอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อไปอย่างนั้นแล้วว่าพวกนี้มันล้มเจ้ามันจาบจ้วงสถาบัน แล้วทำไมเราจะต้องตอกย้ำตรงนั้นให้พวกนี้เชื่อไปอีกล่ะครับ ถอยห่างมาได้ไหมเว้นระยะไว้บ้างได้ไหมไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้ ก็ผมบอกแล้วไงสิบข้อไม่ใช่ล้มล้างสถาบันเป็นการเชิดชูสถาบันแต่เราจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนจนท่องแท้ จนไม่มีเสียงคัดค้านแม้มีเสียงคัดค้านก็ให้มันน้อยที่สุด ค่อยไปว่ากันในเวลาร่างรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่มาหักน้ำหักพร่ำพร้าด้วยเขาไม่ใช่มาหักดิบกันอย่างนี้ใครมันก็รับไม่ได้การลบหลู่ดูหมิ่นเนี่ย นะครับ